5 สิ่งนี้ที่ลูกรับรู้ได้เมื่ออยู่ในท้องของคุณแม่ ถึงแม้ลูกของเรานะคะจะอยู่ในท้องของคุณแม่มองไม่เห็น แต่ก็มีหลายสิ่งนะคะที่ลูกของเราในท้องเนี่ยสามารถรับรู้ได้จากภายนอก สิ่งที่ลูกของเรารับรู้ได้นะคะจากภายนอกหรือว่าจากแม่สู่ลูกเนี่ยมีอะไรกันบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะก็คือลูกของเราที่อยู่ในท้องของคุณแม่เนี่ยรับรู้ได้ต่อเสียงนะคะของคุณแม่เองที่เขาคุ้นเคยพูดคุยกับเขาบ่อยๆเป็นประจำหรือว่าเสียงของคุณพ่อ หรือว่าเสียงของคนที่อยู่ภายในบ้านสมาชิกในครอบครัว ลูกของเราเนี่ยค่ะจะจำเสียงที่เขาคุ้นเคยที่พูดคุยกับเขาบ่อยๆเนี่ยได้เมื่อเกิดมานะคะเขาก็จะจำได้ทันทีค่ะ สิ่งที่2นะคะก็คือรับรู้ถึงการสัมผัสนะคะของแม่หรือของคุณพ่อที่มาสัมผัสท้องลูกท้องเบาๆของคุณแม่บ่อยๆนะคะลูกของเราเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองมีการดิ้นนะคะมีการสัมผัสตอบโต้นั่นเองค่ะสิ่งที่3นะคะก็คือรับรู้ถึงการตอบสนองต่อแสงไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงไฟฉายหรือว่าแสงไฟในบ้านก็แล้วแต่ลูกของเราจะรู้นะคะว่าเมื่อไหร่เวลากลางวันเมื่อไหร่เวลากลางคืนนะคะเขาสามารถรับรู้ได้สังเกตเห็นว่าลูกของเราก็จะหลับจะนอนเป็นเวลานะคะข้อที่4ค่ะคือลูกจะรับรู้รสชาติอาหารได้คุณแม่ชอบรับประทานอาหารประเภทไหนรสชาติแบบไหนลูกก็จะรับรู้ได้แล้วก็จะชอบอาหารเหมือนที่คุณแม่ชอบนั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะก็คือลูกรับรู้ได้ถึงความรู้สึกความเครียดความกังวลนะคะที่คุณแม่เกิดขึ้นในขณะตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งนี้สำคัญมากๆลูกรับรู้ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ควรที่จะกังวลนะคะกับสิ่งเหล่านั้นหรือปัญหาเหล่านั้นที่มีมากจนเกินไปเพราะหากลูกของเรารับรู้ได้มีปัญหาสะสมบ่อยๆคุณแม่มีความเครียดความกังวลบ่อยๆเนี่ยเมื่อลูกเกิดมาก็จะเป็นเด็กที่งอแงเลี้ยงยากนะลูกของเราก็มีความเครียดได้ที่ส่งผ่านจากแม่สู่ลูกโดยการผ่านฮอร์โมนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น5สิ่งนี้ลูกของเราสามารถรับรู้ได้นะคะแม้กระทั่งที่อยู่ในท้องของคุณแม่เราอยากให้ลูกของเราเจริญเติบโตดีมีพัฒนาการดีมีอารมณ์ดี IQ EQ ดีนะคะคุณแม่ก็ต้องมีการกระตุ้นสัมผัสนะคะสิ่งที่ช่วยเจริญพัฒนาการเหล่านี้และสิ่งที่ทำให้ลูกของเรามีความเครียดตามไปด้วยคุณแม่ก็อย่าเครียดอย่ากังวลมากจนเกินไปนะคะเดี๋ยวลูกเกิดมาจะเลี้ยงยากนั่นเองค่ะ